เสาวรส นี่คือเสาวรสนะคะ ลมโชย ยังมีดอก เพื่อนเห็นไหมเอ่ย ไกลแล้ว กำลังมากำลังมา กำลังมาค่ะทุกคน โอ้ อันนี้คือปลาตัวใหญ่ กำลังมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ย ตอนแรกยังไม่มาไง ตอนแรกยังไม่มา หัวอาหารก็เลย ลอยไป พอลอยไปไกลก็เพิ่งมาไง ก็เลยอยู่ไกล อันนี้คือปลา อะไรนะ ปลาใน ปลาใน มาแล้ว มาแล้ว เขาเรียกปลาใน ไม่ใช่ปลานิล ไม่ใช่ปลาตะเพียน แต่เป็นปลาใน ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร ตัวใหญ่มากเลย 5 ปีแล้วมั้ง เอามาปล่อยนี่ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วมั้ง แต่ไม่ขยายพันธุ์อะ ดูเหมือนไม่ขยายเลยอะ เหมือนเดิม เอาปลานิลมาปล่อย ก็ได้กินแต่ปลานิล แต่ตัวนี้เอามาคู่หนึ่งไง เอามาคู่หนึ่งเลย แต่ก็ยังเหมือนเดิม ยังเจออยู่แค่คู่เดียวนี่แหละ เนี่ย มันก็โอเคอะ คลิปนี้ก็คงจะให้ดูปลานี่แหละ แต่ก็ดูใกล้ไม่ได้เนาะ ไม่มีสะพาน เหมือนมาแล้วทุกคน เหมือนมาใกล้ แต่มาแล้ว มาแล้ว เราโยนอาหารลงไป แต่มันก็วนกลับไปที่เดิมอะ วนจัง เนี่ยวนอยู่แถวนั้นอะ เนี่ย เนี่ย ทุกคนเห็นปากไหมอะ เนี่ย มาแล้ว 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 ไปไกลแล้ว เนี่ย วนไปแล้วทุกคน